แต่เพลงพี่เขาเพราะจริงๆอันนี้เพิ่งรู้ว่าเป็นเพลงพี่แก
ร้องร้อง ร้องได้ป่ะ
สุดเหวียงกันไปเลยถ้ารักเธอสุด
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้เลยอ่ะ
แต่ก่อนเขาเป็นผู้ชายอะค่ะ
ผู้ชาย
ฮะจริงเหรอ
จริง
เออ เบื่อก็เลยเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเบื่ออีกทีกลับเป็นผู้ชาย
แบบเหมือนแบบ แต่งแบบพวกเมโทรอ่ะ
แล้วร้องเสียงผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ร้องเสียงผู้ชาย
นี่คือยี่สิบสี่
ก่อนมีเรื่องเหรอ
โอ้พรุ่งนี้ไปเรียนอีกอะ
อ้าวคุณไม่เรียนเหรอ ไปไม่ได้หรอกท่วม น้ำท่วมแพงยัง
ไม่รู้สิมันต้องไปอยู่ดีแหละ
โหเดี๋ยวพี่เขาทำมาใหม่นี่ไม่ได้แล้ว
อะไรหรอ
เตี้ยกว่าเดิม
เหมือนคนแคะอะไรใช่
สวยเนาะ
นะ อยากเอาอะไรอีกดี
สวยจัง ถ่ายรูปดีกว่า
เออ ของไม่ตลอด
ดูท่าแล้ว ของไบร์ทก็ชอบแบบนี้นะ
อย่างนี้สวยกว่าของไปอีก
เห็นด้วย
จะข่มเขาทำไม
ดูดีไซน์ ไหนยกรถให้หน่อยดิอยากอยากถ่ายโชว์ไปอวดเลยอ่ะ
ตรงนี้
นั่งไหม
ผมไม่ไหว
พี่บอลยกให้หน่อยดิอยากถ่ายโชว์ไปอยากถ่ายโชว์ไปอวดหน่อย
เออไปจัดการให้น้องหน่อย
หมุนพวงมาลัยสุดก็เห็นแล้ว
ได้แล้ว
ไม่ขี้อวดเลยเป็นเด็กไม่ขี้อวด
เฮ้ยจริงๆหนู สตาร์ทหมุนพวงมาลัยสุดคนเห็นนะ
ไม่ขี้เหอะ
จะส่งไปไปบอกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวส่งไปแล้วนะ
ไปเออไปไม่รู้จักไปบอกไปไม่รู้จักโชว์
ไบร์ทบอกว่ารู้จัก
เออแล้ว
นี่เดี๋ยวพี่ทวิตรูปนี้ไปให้
อนุทวิตเดี๋ยวดูดูอนุทวิตเอง
ไม่ใช่ให้หนูดิ ไอ้นี่ไอ้นี่ที่อยู่ล้อหลัง
โหดไปไม่เอาเลยแบบ
โหดไป
มันเปลือยไปมันเปลือยไป ฉันว่านางกำลังคิดคำพูดอยู่นะ
รู้สึกนางมีความสุขยังไงก็ไม่รู้
ไปบอกไม่รู้จัก
ตอนนี้หน้านางมันร้ายมากเราปกติเหมือนนางเอก
รู้สึกนักเล็กเลย
เขานี่พ่วงของเลย ทวินแคมทวินแคม
โชคเขียนยังไงอ่ะ
สระโอ
สระโอจอช้าง
ไม่โทร
ไม่เจ็ด
ไม่โทร
ไม่เจ็ด
เขียน
ไม่โทรคอควาย
เขียนภาษาอังกฤษ
ไม่ดิ
เจ็ด
ไม่โทรไม่โทร
ไม่โทร
ไม่โทรไม่โทร
ไม่โทร
จริงเหรอไม่เจ็ด
ใช่
ไม่โทร
ไม่โทร
ไปดูร้านซ่อมโชว์ทุกร้านไปไม่เจ็ดหมดอ่ะ
มันตกภาษาไทย
เขาเรียก suspension suspension
Suspension
ตัวซับแรง
เดี๋ยวเนทโมโหใส่ภาษาอังกฤษไปแล้วก็แย่เลย
พิมพ์ไปเป็นสอเสือแม่อากาศสอเสือ suspen เอพอพานเอา
โช้คอัพด้วย ต้องโช้คอัพด้วยนะ
suspension
โอ้ยทำไมลำต่อยอนเร็วจังเนี่ย ใครทำเนี่ยนิกกี้ พี่นิกกี้เร็วจัง
พี่ไม่สบาย
เออ
เฮ้ยนี่นี่
เร็วนะ ยังไงนี้ก็ลองหาเกณฑ์น้ำหนักที่พอดีดูแล้วกันนะ แต่ยังไงก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ อะไรอ่ะ ฮะ
ไปอ่านบ้านมา
เอาแต่เอาแต่เอาแต่รูป
ปลา
ขับ
วิกดเรียบร้อยแล้วเหรอ
ขับเองหรือนั่ง
นั่งค่ะขอนั่งบ้าง
นั่งหลัง
นั่งหลังเอาไหมอ่ะ
เออ
พ่อขับไงสวยจริงนะ พ่อแม็กสวยมากมัน match กับรถอ่ะ
มันเป็นเลขคณิตกับรถไง
ไม่ใช่ดูสิแบบ
สวยสวยเนสสวย
แบบกับอันเนี้ยแบบมันแบบ
มันเข้ากันมาก
มัน balance อ่ะ
ที่เรียกลายถ้าถามลายอะไรบอก พี สามเจ็ดปีสองพันสิบสาม
ฮะ
พี สามเจ็ดปีสองพันสิบสาม
ปีสามเจ็ดปีสองพันสิบสาม
นี่นี่นี่เก็บข้อมูลไว้เพื่อไปอวดนะเนี่ย
ไม่จริงๆนะพูดเล่นนะ
พี่ของอีสานยังใหม่
ไม่ล้อล้อปีสองพันสิบสาม
แล้วอันเนี้ยคืออันนี้คือมันแบบเป็นรอยทุกรถไหมอ่ะทุกล้อไหม
ไม่ใช่เขา mark ยาง
ที่ไหนเนี่ย
เอา mark ยางใหม่เฉย
ที่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่
พี่จิ
สองสามหนึ่ง
นะ
พ่อเปลี่ยนล้อด้วยใช่ไหม
เปลี่ยนยางด้วยจ้ะ
เปลี่ยนยาง
ยางอันนั้นหนูวิ่งแก้มฉีกยางหนึ่งรู้ป่ะ
รู้มีหน้าล่ะขับแล้วแบบตอนยอนมาก
เห็นว่าปัดนะตอนยอนแปลว่าอะไรวะผ้าใบชั้นสุดท้ายแล้ว
คือแบบมันแบบเวลาขับแล้วแบบ
มัน
แกว่ง
มันเหมือนหนูไปโดนเหล็กอะเหล็กแถวเส้นรัชดาละมั้งไอ้พวกฝาตรงนั้นอะ
สวยสวย
แล้วมัน
ถ่ายรูปส่งให้เขา
ไอ้พวกฝาครอบ
ไม่ใช่มันเหมือนมันเหมือนกันโดนข้างๆมากกว่า
มันยืดแล้วมันแบบ
สวยอ่ะ
สวยนะ
ชอบพ่อได้ประทับใจมากเลยอ่ะ
โอ้โห
โดนโดน
ไม่คือเห็นในรูปพ่อส่งมาให้คือยังไม่แน่ใจว่าจะสวยไหม แล้วพอเห็นจริงๆเออมัน balance กัน
อะไรนะ
แต่ว่าการขับรถ
เนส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 
เราท่องศึกษาอังกฤษใช่ไหม
คืนนี้เราถอดล้อไปนอนก่อน
โอ้โหเจ้าของร้านที่ใจตาย
นิ่งๆเลย
โอ้โหโคตรพิตตี้อ่ะ
ทุ่มทุนอ่ะ
พอกับไบเลยไบกันมา
สุดยอดค่ะ
เอามา
ว่าอันเอาไปให้ร้านเขาเบิ่งห้าเขาดีใจกันเนาะ
แต่ว่าอะไร
ให้เขาไปเห็นเขา
บอกว่าให้ให้เขาร้านเผื่อเขาดีใจสะดอก
ขอโทษ
ถ่ายคลิปส่งให้เขาเลยพ่อ ขอบคุณนะคะสำหรับ
เอาโอ้เดี๋ยว
ค้างค้าง
พ่อได้ส่งให้ก็ได้
ไม่มันตั้งเวลาเดินเดินเดินข้างเลย
นี่หน้าหลังกว้างไม่เท่ากันด้วยนะ หน้าออฟเซ็ตน้อยหลังออฟเซ็ตเยอะดู ไม่เหมือนกันป่ะขอบอ่ะ
อ๋อใช่ใช่อันนั้นใหญ่กว่า
ไม่รู้เรื่องกับไบร์ทอีกอ่ะ
เออไม่น่าเชื่อนะ
ยังไงก็รู้ดูก็รู้ว่ามันใหญ่กว่า
ไบร์ทบอกคืออะไร
โอ้ย
หาเหรอไม่ได้เหรอ
เอา
เอากล้อง
ไม่เอา
เอากล้องเน็ต
พ่อโทรศัพท์น้อง
ก็ส่งรูปให้พ่อนะ
ค้าง
เออ
โทรศัพท์ค่ะ
อ๋อโทรศัพท์โทรศัพท์พ่ออยากจะเป็น ไอ ห้า เอส แล้ว
ไอแปด
พ่ออยากได้สีทองใช่ไหมเอาเห็นล้อด้วยลูก
เออใช่ใช่
เน้นล้อนะไม่ต้องเน้นเนส
แบตก็เหลือเยอะอยู่นะ
มันแพงพ่อกดสองปุ่มพร้อมกันเนาะ
ปิดเครื่องไปก่อนดิพ่อ
พ่อได้แล้วเอารูปนี้แหละง่ายดี
ปกติต้องเบื่อนะ
เนสส่งให้พ่อนะ
ใช่ใช่
ส่งมาพ่อเครื่องไงทำไม่ได้
แบตมีแบตป่ะ
ตอนไม่ได้แบตมันติดเลย
พ่อกดสองปุ่มค้างพร้อมกันสองปุ่มค้างพร้อมกัน
กดติดได้ออกไม่ได้เลย